เดิน1 กิโลเพื่อไปอาบน้ำที่วัด เพราะสถานที่ที่นี้ไม่มีที่อาบน้ำนะครับทุกคน โรงแรมก็ห่างจากที่นี่3 กิโลกว่า ก็คือเราก็เลยตัดสินใจพากันเดินไปที่วัดนะครับ แล้วดูแต่ละคน สั่นมาก ฝั่งนั้นก็คือมีคนเดินตามมาอยู่นะครับ โบกรถสิ โอ้ย เราไม่มีใครใจดีเลยเหรอ <laughs>
ร้านอาชี
ไม่ใช่เลยนะ เราเดินมาแต่ทำไมแต่ละคนเขาถึงโบกรถกัน มันก็เก๋ดีนะ โบกรถอะเอาดิ เอาดิ นี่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 
เนี่ย
สองแถว เอ้ย
พี่เวพี่เว โบกให้หน่อย
โบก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  โบกโบกโบก คุณพี่ครับ
พี่วีตัวใหญ่ๆอะโบกให้หน่อย
โบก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 
ตัวใหญ่ๆโบกให้หน่อย ถือไว้
อ๋อ น่าจะไปส่งไม่ได้ครับ เพราะว่ารถพ่อเต็มแล้ว เราเดินต่อไป พ่อสามารถเอาของลงแล้วก็ไปส่งพวกผมก่อนได้ไหมครับ
พ่อไปรอที่วัดนะลูก
พ่อไปรอที่วัดนะ เราเดินข้ามกันดีกว่า วัดอยู่ฝั่งนู้นนะครับทุกคน ป๊าด 1.2 กิโล แท้แด ถึงวัดดงน้อยแล้ว ถึงหน้าวัดแล้วแต่ 1.2 โลเราก็ต้องเดินต่อนะครับ
ออกกำลังกายพาพี่น้ำออกกำลังกาย
โอ้โห 1.2 โลก็คือหมุดมาถึงตรงนี้นะครับทุกคน ตายแล้ว เขาเสียไปหอดไซนี่จักโลนี่ เขาก็บอกโบกรถให้เพื่อนไปส่ง โอ้ย ก่อนไปวัดเราเจอแมวนะ แล้วก็มาแวะ
ไม่แล้วเมื่อกี้เขาก็สายชวนเรามาทำไมเราไม่ขึ้นรถ
น้อง เออ
ฮะ
คิดว่าหน้าวัด
เขาพูดกับฉันว่า
มันจะไปด้วยมันจะไปด้วย
ไปไหมครับเดี๋ยวผมไปส่งเพราะว่าน่ะจากหน้าวัดไปวัดไกลมากเลยนะ แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรครับขอบคุณครับตัดจบ
เออ แล้วก็เดินหนีเลย
โอเค
ไม่เห็นเบสบอกว่าอะไรนะ
ค่ะ
มันอยู่ใกล้ๆเอง
มาเจ้าของดูก่อนแล้วตัวเองก็เดินหนี้
โอ นี่ไง
เฮ้ยขออนุญาตก่อน
เดี๋ยวเขามาส่งพี่ตุลาเนี่ยก็คือเราก็ขอขึ้นไปกับเขาเลย
ใส่ไปไหนใหญ่เนาะ
โอ้นี่ไงนี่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 อีกประมาณ500 เมตรทุกคน
ฮะ
อุ้ยหนูเดินจะปวดหัวแล้วล่ะ
ได้
ตรงนี้ไหม
วัดอะไรนะดงน้อยเหรอเดินจนเย็น
แล้วก็อยู่ตรงทุ่งสวาน่านะครับทุกคน อยู่จังหวัดลพบุรี ย่างมานำกันประมาณ20คน ซาวแต่ละซาวก็ พากันโบกรถกันมา เหลืออยู่3ชีวิต
ชื่อวัดอะไรนะดงน้อยเหรอ
พี่ตุลามาแล้ว <laughs> มาแล้วมีคนมาส่งแล้วพี่แฟนคลับมาส่งนะครับ <laughs> งงมาก โอ้โห และแต่ละคน โอเค แต่พวกเราเดินนะครับทุกคนโบกรถกันมาแต่ว่างงมากว่าทำไมเราโบกรถมา ไม่มีใครจอดรับเราเลยหรือว่าเราหน้าเหมือนมิจฉาชีพ
พี่จอนครับ ตัวนี้ชื่ออะไรคะตัวดำ
ตอนนี้เราเดินเราก็ยังไม่ถึงเลยนะ <laughs> ยังจะไหนกับว่าในหอดอยู่
พี่ตู่ก็ไม่คิดจะเดินกับเราจริงๆเนาะ นี่เราไม่ละ ไม่น่าเอาที่เก่งให้ไปรับ
เอียงคือนางเล่นกับหมา รถเก่งมาส่งนะครับ แต่นางให้มาเอา อย่าหาพอเด้อหลูเด้ออย่าหาพอเด้อ
ไม่เรียนถึงแล้วนั่งต่อแถวค่ะ โอเลี้ยงโอเลี้ยง
พี่สมปอง มีหมาต้องชื่อแต้มไหม
สมศรี
แต้ม
ความหมายคือให้รถเก๋งไปรับพี่ตุลาเพื่อที่จะมาเดินด้วยกัน
เราบอกว่าโอ๊ยพี่ไม่มีที่กลับรถเหมือนเดิม
เรารีบไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะครับฮอดวัดแล้ว <laughs> เมื่อยบ่เมื่อยบ่ที่สุด เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมไม่จอด โอ้โห ก็ปล่อยให้เราเดินตั้งนานทำไมไม่จอด
ไม่ก็อยากจอดอยู่นะ
งงมาก โอ้โห ไม่แล้วประเด็นคือเดินกันบ้างสิเว่าพื้นว่า บอกเกิดมันบอกกันให้ทานี้ว่านัดกันครับบอกเกิดนะเตยล่านะนัดกันนะ ยางเฮายางก่อนเฮาสิได้อาบน้ำก่อนแต่เรา เกอ โบกรถไปก่อนมู น่ากลัวมากเลยนะ
ป่วยเนี่ยนะ
คือบ่จอดทับข่อย
ฮะ
คือบ่จอดทับข่อย
บอกว่าให้รอกันไง ขอยยังรู้มั้ง
ข่อยกระทาเจ้าข่อย
ไอ้ก้อนเสียมาสั่นไปว่า
ข่อยกระทาเจ้าเอา
พี่ก๊อตค่ะข้าวมาแป๊บนึง
ได้ มันหมดแน่นอนแหละข้าวอยู่นี่นะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
ไม่ได้
อ้วนนะ
ไม่กระบองเพชรด้วยนี่
โอ้ยวะ
อะไรมา
หนึ่งนะ จะนั่งรถมาทำไมสุดท้ายก็คือคนอื่นอาบเสร็จแล้วตัวเองไม่เสร็จ
ก็งงเหมือนกันว่ามาถึงก่อนเพื่อนนะแต่ว่าห้องน้ำเต็มแล้ว
ไม่ห้องน้ำไม่ได้เต็มตัวเองเช็ดหน้านานประมาณครึ่งชั่วโมง
พี่ก็จะบอกหนูหน้าใหญ่เหรอ
ใช่
บูลลี่นะ
นะครับนัดไปไหน
ไปเลยค่ะ
อุ้ยขออาศัยรถเพื่อนไปเตะ
แม่น้อยน้อยไปน้ำมานี่นั่งขั้นใด
น้องบ่อยากไปนั่ม หามูไปแล้ว
ไปผู้เดียวแล้วเนาะ
เอามันไปโผล่หน่อยนะครับ เอ้ย อันนี้คือเรารถเป็ดน้อยกันนะครับ เป็ดน้อยพ่อชูจะมารับนะครับผมเราไปรออยู่หน้าวัดนะครับ โชคดีที่รถบัสเราจะมารับตรงนี้นะครับ และตอนนี้เรามารอรถกันนะครับ คนครบแล้วเขาต้องโทรบอกพอเด้ <laughs> เจ้าสิโกง เลขสองสองคน
เออ ดูคิดว่าท่าน
ก็เลขสองสองคนก็บอ200ก็วางสี่ตัว เป็ดน้อยเป็ดน้อย หนู เออเชิดเชิดว่ะ เดินแซ่บๆเหมือนเบสเลย อ่ะไปเบสแม่เขาถามว่าเป็นนางเอกหรือเป็นอะไร
พระเอก
พระเอก อันนี้กลุ่มนางเอกนะครับ
หนูเป็นสนมค่ะ
สนมแปลว่าอย่าง
สนมนางเอกน้อยไง
อ๋อเหรอ
เสียงได้อยู่เสียงน้อย
อันนี้พี่แต้วสุกัญญานะครับ อันนี้
โบวัชระ
พี่โบวัชระอันนี้
แจรัศมี
พี่เจรัศมี อันนี้ยังนี่ อันนี้พี่โบวัชระ อันนี้พี่แต้วสุกัญญาอันนี้พี่แจรัศมี อันนี้
ทับทิมปัทมา
พี่ทัพทิมปัทมา
ตับไก่ทอง
เอ็มออน
พี่เอ็มออน
เอ็มออนใส่ชุดวัววันนั้นไง
พ่อเอ๊ะแรงมาก
อาจารย์วรศักดิ์ ไม่ใช่ อันนี้คือพี่จุ๋มจันยา
แรงมาก
อันนี้น้องลีน่า
น้องลีนะพอมาแล้วพอมาแล้ว ยืนโซกันก่อนพอสิมา เย้พอมาแล้ว อุ้ยเหลืออีกหลายคนเลยนะครับพ่อวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับทุกคนพ่อมาแล้ว พ่อออกกันเลยครบแล้วพ่อออกกันเลยครบแล้วครบแล้ว แท้แดอันนี้เราขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาจอดที่ปั๊มปตท.ได้ของกินเยอะเลย ขึ้นมาหลายแถวบ้านนี่ เพราะอันนี้ <laughs> อุ้ย เหมือนมีตัวอะไรอึ่งลึงเดินผ่านอะ
อะไร
แล้วเราคันนี้นะครับ เราซื้อของไปกินบนรถนะครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับ เราขึ้นรถก่อน